ทำความรู้จักกับโรงเรียนสอนภาษาที่ประเทศญี่ปุ่นกับพี่เนิร์ดทีม JS ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของเกียวโตนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ชื่อโรงเรียนว่า Kyoto Institute of Culture and Language นะคะ หรือว่าชื่อย่อว่า KICL นั่นเองนะคะ โรงเรียนนี้มีลักษณะพิเศษยังไงนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสอนภาษาที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ชื่อว่า Kyoto University of the Arts นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ฝั่งตึกตรงข้ามของที่เรียนเนี่ยเป็นตึกเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยจะไม่ได้เรียนแค่ภาษาในโรงเรียนนะคะ ยังจะได้บรรยากาศรอบล้อมไปด้วยมหาวิทยาลัยอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องสมุดนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสหกรณ์ร้านค้าต่างๆนะคะ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเองก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมใช้ตัว Faculty ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ รวมถึงจะได้มีโอกาสที่จะเข้าไปกิจกรรมชมรมนะคะของมหาวิทยาลัยได้ด้วยนะคะ ซึ่งเงื่อนไขการเข้าชมรมเนี่ยอาจจะต้องสอบถามทางโรงเรียนโดยอีกทีนึงว่าจะมีชมรมไหนที่เราเข้าได้บ้างนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้ข้อเด่นของเขาคืออันนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่เพียงอย่างเดียวนะคะ จริงๆโรงเรียนนี้จะบอกเลยว่าสอนเข้มมาก แล้วก็เข้มงวดภาษาญี่ปุ่นมากๆนะคะ น้องๆหลายคนประสบความสำเร็จจากที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปเรียนต่อปริญญาโทนะคะ หรือจะเข้ามหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือนี้เหมือนกันนั่นคือ Kyoto University of the Arts นะคะ หรืออยากจะเข้าวิชาชีพนะคะ หรือว่าเซนมงนะคะ ที่อยู่ในเครือเขาเหมือนกันนะคะ ที่ชื่อว่า Kyoto Institute of Design นะคะ จริงๆโรงเรียนนี้ข้อดีของเขาคือมีโรงเรียนสอนภาษา มีมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีเซนมงที่อยู่ในเครือเดียวกันนะคะ ใครที่ชอบศิลปะเนี่ยต้องชอบมากๆเกี่ยวกับโรงเรียนนี้แน่ๆนะคะ นอกเหนือจากในส่วนบรรยากาศที่น่าเรียนขนาดนี้แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของหลักสูตรที่เมื่อกี้พี่เนิร์ดบอกว่ามันเข้มงวดมากๆนะคะ รวมถึงยังมีวิชาเลือกตามเป้าหมายของเราด้วย อย่างเช่น พี่เนิร์ดเองอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยเรียนต่อปริญญาตรี โรงเรียนเองก็จะมีเป้าหมาย มีการวางเป้าหมายให้นักเรียนอย่างชัดเจนว่าเราเรียนภาษาแล้วเราจะต้องเรียนอะไรเสริมเพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้มากที่สุดนะคะ ใครที่สนใจโรงเรียนนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เรามีสัมมนาเกี่ยวกับโรงเรียนนี้แบบเจาะลึกเลยนะคะ มีอาจารย์จากชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาพูดคุยให้ฟัง รวมถึงมีรุ่นพี่นะคะ มาแปลให้ฟังว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้มันเป็นยังไงนะคะ ชอบหรือเปล่าตรงใจอย่างที่พี่เนิร์ดพูดหรือเปล่านะคะ หรือถ้าใครแบบไม่จุใจพอนะคะ อยากพูดคุยกับโรงเรียนโดยตรงนะคะ ก็สามารถจองคุยกับโรงเรียนได้นะคะ จากที่หน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับโรงเรียนโดยตรงได้เลยไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเรามีคนไทยคอย support น้องๆอยู่ด้านในห้องนะคะ เราสามารถพูดคุยกับโรงเรียนผ่านทางออนไลน์ได้ทั้งหมดนะคะ ใครสนใจลองไปคุยกันดูค่ะ แล้วเจอกันวันงานค่ะ